นะฮะ อ่า ผมก็ได้ทำการ อ่า แก้ไข playlist เอาเนื้อหาที่จำเป็นจำเป็นใน channel ผมนะครับ เอามาใส่นะครับ ตอนนี้นะครับผมเล่นเกมอยู่เกมเดียวคือ ROV แล้วก็ทำถ้าเกม ROV มีจุดๆๆๆนะฮะ เอ่อ ไม่ทราบว่ามันเห็นอะไรแล้วยัง อ่า เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับ ผมก็มาอธิบายคร่าวๆนะครับ นะ คร่าวๆของเกมว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะฮะ นี่ครับผมก็ประมาณนี้อ่ะนะประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำแค่สามอย่างนะครับ ตอนเนี้ยไอ เขียนเว็บเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแต่ถ้า อาร์ วี มีเนี่ยจะทำเรื่อยๆนะฮะ นะครับ ตอนนี้ทำแค่สองคนก่อนนะครับ เนทกับทำนะเป็นภาพนิ่งนะ ไม่มีภาพเคลื่อนไหว ไม่มี ซี จี นะฮะ ใช้ Photoshop ทำล้วนๆนะครับ อ่า ส่วนไลฟ์เป็น สองร้อยสี่สิบ พี เพราะว่าเน็ตก็ตามนั้นนะฮะ สาม บี บี ยี่สิบ เมกนะครับ ก็ยังกากอยู่ดี นะฮะ ก็ ก็วันนี้นะครับ ก็แบบมาเล่นสามสามสักตาสองตานะครับผม เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ ตอนนี้ก็ แป๊บหนึ่งนะฮะ มันดีเลย์อยู่สิบยี่สิบวินะฮะ รับของก่อนนะครับ โอ้ได้ของอะไรก็ไม่รู้ ผมมันแจ้งข้อความอะไรมาไม่รู้ครับ มัน อ๋อ พี่ไก่ไก่ส่งของมาให้ครับ ขอบคุณมากครับ ก็ชอบใจอย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับ นะผมก็บอกไปแล้วนะว่าทำไมถึงไลฟ์แบบปกติไม่ได้ ทำไมต้องไลฟ์แบบ สองร้อยสี่สิบ พี เพราะว่า ยังเล่นเน็ตก็กากอะครับผม อ่า ซึ่งก็ไลฟ์ผมจะไลฟ์เกือบทุกวันนะ เกือบทุกวันนะครับ เอ่อ คือวันเน้นวันเนี่ยจะเล่นเซิร์ฟไต้หวันวันหนึ่ง แล้วก็ เซิร์ฟไทยวันหนึ่ง แล้วก็วันที่สามอาจจะทำเป็นถ้าเกม อาร์ วี มีเอ็กนะครับผม นะตอนขอยังไม่ spoil แล้วกัน ซึ่งทำไมผมไม่ทำวงกลมคือช่องมันเล็กอะแล้วผมทำไม่เป็น แล้วผมเอาภาพต้นฉบับมันมาเว้ย เออ นี่ครับ ผมไม่ได้เอาภาพไอ้ อะไรมาเลยนะครับ ผมแถลงไขก่อนที่จะมาเริ่มสามสามนะครับ
แต่ผมไม่ทราบ
อ่า
ว่าเธอรู้สึกยังไงกับผม
ก็ตามนั้นแหละฮะ ใช้ใช้ภาพต้นฉบับนะครับ คือตัวอื่นอะ
คนรักกันไม่รู้ได้ยังไง
แล้วผมก็เอาไอ้เนี่ย ไอ้
อืมอย่าทำตัวเหมือนไม่ใจเลย
ไอ้รูปเนี่ยมาตัดใส่ในภาพภาพเดียว
ยายนั้นน่ะ
ใช้ Photoshop นะครับ
ดึงสมองเอาไว้ในท้อง
อ่า มันก็ง่ายอยู่นะ แล้วก็เป็นตัวต้นฉบับมันนะครับอ่า
ก็เลยไม่รู้ว่า หลานน่ะมาก่อนหรือเปล่า
แค่นั้นแหละ อ่ะศูนย์นะฮะ สามสามนะครับ
แก้วตา
สามสามนะครับ
คะ หรือว่าแม่จารุวรรณลืมความรู้สึกผิดชอบชั่วดีทิ้งไว้ในนรก
อ่า สามสาม นะฮะดูนะฮะ โอ้ย ดู ดูเขาชวน โอ
แม่แต่ดี้ใจที่ได้มาเกิดก็เลยไม่ได้เอาติดตัวมา
ย นี่ฮะ อ้าว มันบอกว่าอะไรเนี่ย
ฟังดูแย่ทั้งสองอย่างครับคุณย่า
โอ้ยอย่าพูดถึงแม่คนนี้เลย เออ เสียน้ำลายเปล่าๆเอาแต่ว่าหลานจะเอายังไงกับเรื่องของคุณพยอมน่ะ
อะไรเนี่ยกันชนเรื่องหน้าเออช่างมันเถอะกดไปเลยครับ กดได้ไหมไม่รู้ว่าเน็ตกากด้วยแหละนะเอาได้เฉยเลยกดที่ให้เราอะไร
ถ้าทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี
นะครับ ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะโอ้ภาพแตกมากเลย
ผมจะไปสู่ขอเธอครับ
อืม
นะครับภาพแตกมาก
ต้องผ่านได้สิ
นะฮะก็ใจอะต้องเข้าใจอินเทอร์เน็ตผมด้วยนะฮะมัน
ต้องผ่านได้ เชื่อย่าเถอะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ย่าเห็นหน้ารสิกา
มันกากครับผม นะครับ
ย่าก็รู้แล้ว
ภาพแตกๆเลยทีเดียวนะฮะ
ว่าคุณพยอมกลับมาหาคุณพฤกษ์
ก็เล่นตัวอะไรดีแวนไฮแวนไฮออกเวทตัวลืมละ อืมอืมแล้วก็เรื่องเฮลดีกว่า นะครับมา
จ้ะ
ตอนนี้เหมือนมันจะ delay ประมาณสิบวินะฮะใช่ไหม นี่กี่โมงอะ
บุญรักษานะลูกนะ
สี่ห้าอ๋อเก้าผมเร็วกว่าหนึ่งนาที นะครับไม่ได้ทำไม
ทิ้งไว้ใน
สักครู่อะบอร์ดมันไม่ค่อยดีนะ ถามว่าเขาบ่นทำไมคือ live stream อยู่สายสดอยู่นะครับผม สดสดใน YouTube อยู่นะฮะโอ้โหภาพต่ำมากรอแป๊บหนึ่งนะครับ ดูจุ๊บสองทีนะฮะเขาบอกว่าบ่นนะฮะ รอแป๊บนะฮะ มาเลยครับก็เฮลหมดเลยครับผมโอ้โหสุดยอดมากครับ เฮลหมดเลยครับ เฮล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 ฮิวมาหมดเลยเอาฮิวมาหมดเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับรู้เปล่าเดี๋ยวจะ ก็อาจจะมีเวลาแบบนี้กดตรงนี้ย้ำๆนะปุ่มสดย้ำๆเลย นะครับสวัสดีสไลด์ด้วยนะครับคนเดียวนี่แหละที่ดูน่ะนะฮะ <laughs> ก็ นะครับ นะฮะ
ด้วยกันกับโค้ก แป้งเย็นที่ใช้แป๊บเดียวอาจเปียก
นะครับผมก็
ใหม่แป้งเย็นแบบโรลออนนีเวียคูลพาวเดอร์เย็นทันทีช่วยปกป้องเหงื่อยาว
นะฮะ ก็รอแป๊บนึงครับ
มั่นใจ
จาก
แห้งสบายสุดคูลใหม่นีเวีย
ซึ่งแวนไฮนะครับผมมาบอกทริคนะฮะ
จะมีคันไหนที่พร้อมลุยทุกทางบก
อาจจะเล่นสักตาสองตาแล้วกันแล้วแต่อารมณ์เลยครับ
ราคาพิเศษ
ซึ่งผมก็จะมาเล่นหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามเอ้ยหนึ่งหนึ่งสามสามห้าห้าหรือเล่นฮุกก็แล้วแต่อารมณ์ผมนะฮะ ก็นะครับอาจจะทำไมถึงทำแบบนี้คือไม่มีงบเติมซื้อซื้อกูกล่องมาสุ่มแล้วมันเน็ตมันกากด้วยนะครับ ดูสิภาพมันแตกๆเบลอๆนะครับ
ทุกวัน
นะอ่ะมาแล้วนะครับก็เอ่อเวนไฮควรออก เวทนะครับ damage จะแรงกว่า นะครับอันนี้เตือนแล้วนะอันนี้เป็นสูตรเลยนะครับก็ไป นะครับเป็นสูตรเป็นสูตรชนิดหนึ่งนะครับ เอาไปทำกันได้นะฮะ แต่นายออกเวทเนี่ยนะครับ สุดยอดที่เลยนะฮะรู้เปล่า มันแรกอะครับผมผม live stream มันด้วยนะ โหยังแหลกยังแหลกเฮ้ยทำไมผมกลับไปข้างหน้าเฉยเลยอะ มันลัดมันลัดมันลัด เฮ้ยเกือบ first เกือบ first เกือบ first ริโบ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 มันเอาฮิวอ่ะ ย้อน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  ผมไปเอารีโคบแป๊บหนึ่งโอเค โอเค มาลอสมาลอสใจเย็นนะมาลอสนี่ครับแอบรอแป๊บหนึ่งดิเฮ้ยมันดึงอ่ะเฮ้ยอย่าโกงสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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 เกือบไม่รอดดิครับ เอออย่างซ้ำสามมันกลับไม่ได้ด้วยมั้งดูดิ ของผมมันก็กลับไปได้นะฮะ ดูภาพมันดิโอ้โหโคตรกากอะ สองร้อยสี่สิบ พี ก็แบบนี้นะฮะ โอเคซื้อของเว็บแป๊บหนึ่งครับ ให้ออกเวทจะดีกว่านะ นะครับตัวตัวแวนให้ออกเวทดีกว่า นะครับ ก็ สักตานะฮะ โอเคเมื่อกี้ก็อธิบายไปแล้วคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวไปดูในไลฟ์ในนี่เอานะฮะมันรอป้อมรอป้อม นะครับผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะฮะเกมนี้นะฮะก็เล่นมาหลายหลายครั้งแล้วนะก็ยังเล่นไม่เป็นอยู่ดีไม่รู้ทำไมเลยครับผม เออไม่รู้ทำไมนะมันแหลกนะครับด้วยนิดหน่อย และสภาพเน็ตนะครับ เข้าใจต้องเข้าใจอินเทอร์เน็ตผมนะฮะมันล่อป้อมนะฮะโอเคผมก็ต้องหนีก่อนนะฮะ อ่าล่อมันมาแล้วนะฮะผม อ่าผมล่อมันมาแล้วเรียบร้อยครับผมมา มาดิจะไปไหนไปไหนไม่ต้องไปอีลิบูไม่ต้องไปโอ้ยโอ้ยกลับบ้านกลับบ้านบ้านวุบวุบโอ้โหเกือบตายครับผม อีกนิดเดียวฮะโอ้โหนะฮะ โอ้โหนะครับเฮ้ยยังไม่ได้ซื้อของเลยแป๊บนึง เฮลยังไม่ใช้นะฮะมันเขาใช้กับเพื่อนนะครับถึงจะถูกอติว่าทำไมเนี่ยเอ้ย โอเคซื้อนี่เลยออกเวทเยอะๆนะครับอ่า เต็มแล้วปะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราแค่ไปได้แค่ไปได้สามนะครับ ซึ่งแน่นอนเราจะไม่โยนเกมนะครับ อ่า จะไม่โยนเกมโยนเกมโอ้กระตุกกระตุกมันลัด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  แล้วมันแหลกอ่ะมันแหลกแหลกกับคอมมันเครื่องกากด้วยไม่กากกันมันอยู่ที่เน็ตนะครับมันไม่ใช่อะไร นั่นนะเนี่ยเครื่องกากมาก มาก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  เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมามาทำไมเนี่ยมาทำอะไร
ขัดใจตัวเองดีกว่าไหมพี่วัด
เอาดิเอาดิเอาดิ
เออพี่ยอมรับพี่มันคนมีกรรมรักใครนี้อกหักตลอดเลยอะ
เอาดิ
รัสิกาน่าจะลงเอยกับคนลึก เขาไม่น่าจะมองคนอย่างพี่อะ
เอาดิ รู้เปล่าว่าป้อมแตกแล้วอ่ะ
อย่าพูดสิหวังดิอะไรอะไรมันไม่แน่นอนสักอย่าง
เดี๋ยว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 ออกนี่
ไม่ต้องมาให้กำลังใจพี่เลย
ออกนี่ฮะ damage จะแรงกว่า
ไปพี่ว่าเดี๋ยวเราเคลียร์ของเก็บไปกินก่อนนอนดีกว่าไป
ว่า ulti มันแรงครับถ้าออกเวทนะนี่คือ trick เลยนะครับ สามารถนำไปใช้ได้นะมันดึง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 ฟึบฟึบ
จารุวรรณ
เอาดีเอาดีเอาดี แจกไปคิวเดียวเองนะฮะโอ้โหเสียดาย เอ้ยเกือบแทงปั๊มให้โอ้ยใจดีใจดี นะครับ โอ้โหนะฮะจัดไปสักทีนะฮะมันภาพมันไม่ค่อยชัดเนาะ มัว stream ไงแล้วถามว่า stream ทำไมในกลางเนี้ยไม่ต้องมา stream หรอกคืออยากทำนะฮะอ่า อยากทำนะครับผมเลย stream ดีกว่า
พลาดแล้วพลาด
นะครับ
แบบนี้ต่อไปก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ
อ่าขำๆเนี่ยไม่คิดมากนะผมไม่ใช่หรอกนะ ไง มีอะไร หืมหืมโอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่แรงแอนตี้บอลอีก ว้าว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  รู้ป่ะเนี่ยว่าไม่เหลือแล้วนะ นั่นจะไปฮิวอีกนะไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
เตือนพยองเลี้ยงผีค่ะ ว่าโดนหลอกจนชินละ นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมวันถึงอยากนัดเจอคุณ คุณช่วยวันหาหมอผีเก่งๆสักคนได้ไหม วันจะเอาไปปราบผีที่เรือนพยอง
สักครู่นะฮะ อ่าออก โอเค ออกเรียบร้อยครับผมออกของแค่สามอย่างครับเหมือนจะจบเกมภายในห้านาทีสิบห้านาทีนะ เอ้ยเอ้ยเน็ตเริ่มไปเน็ตเริ่มไปเน็ตเริ่มไปครับผม โอ้ยติว่าวมันแหลกอ่ะ โอเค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 ได้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนไปเอาเลือดไปเอาเลือดไปเลือดไอ้นี่มันดูดเลือดนะฮะรีโบน่ะ ผมเห็นลาดมันอยู่ตรงนี้มันลาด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 ฮิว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  โอ้ยแหลกมากแหลกมากมากแหลกมากมาก แหลกมากอ๋อไปฟาร์มเฉยเลย โอ้คิดถูกหรือคิดผิดเนี่ยฮะ
ทำไมบรรยากาศบ้านมันดูวังเวงจังเลย
มันแหลกมากนะฮะดูสิ
อืม ไม่รู้ว่า รัสิกาจะโดนผีหลอกหรือเปล่า
เอาดิ
ถ้ายายจารุวรรณพูดจริงนะ พี่ไม่เป็นห่วง
เป็นห่วงเพื่อนก้อยเหรอคะ
ห่วงยายวิ
พี่วิยดาเหรอ
ใช่ พี่ไม่รู้ว่ายายวิเนี่ยวิญญาณของแกเนี่ยจะอยู่ที่นี่ด้วยหรือเปล่า
หืม รัสิกา
นะฮะรวมกลุ่มนะฮะเขาบอกให้เรารวมกลุ่มมาดิ
สวัสดีค่ะที่รัก ยายก้อยฉันดีใจจังเลยที่แกมา
เดี๋ยวก่อน เฮ้ยมันถูกดึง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 เฟลเฟลเฟล
เจ้าของโรงแรมที่กินส้มตำไก่ย่างสารพัดเมนูเลยแหละ
โอ้โหแพ้ละนะจบแล้วนี้
ฉันกล้าสั่งจากหม่อมไร่พนาเวศ
แบบนี้นะฮะ
รับรองอร่อยลืมโลกเลยแหละ
โอเค
แหม แค่พูดถึงผักเนี่ย
ออกเวทแล้วนะครับ
ก็ตาเป็นประกายขนาดเนี้ย แต่ถ้าเรื่องอื่นเนี่ยจะขนาดไหนกันจ๊ะหืม
โอ้โห
ป้าเหรอยายก้อย
นะฮะภาพแตกดูแต่ดูแต่สีภาพก็พอแล้วนะโอ้โห
เดี๋ยวสองสาวคุยกันไปก่อนนะ
โจมตีอะไรอ่ะดูสิ
พี่ขอไปเดินเล่นก่อน
เน็ตกากอ่ะ
แล้วเป็นไงบ้าง
เฮ้ยไอโอนเกมดิ
เรื่องนี้นะครับ คนในบ้านเนี้ย ชินกันหมดแล้วล่ะครับ แต่ที่ โดนผีหลอกบ่อยๆ ก็มีแต่คุณจารุวรรณนะครับ นะ
ก็มีอยู่คนเดียวล่ะค่ะ เนี่ย เมื่อคืนก็บ่นกับคุณปริชาตินะคะ ว่าจะโดนผีคุณวิยดาหักคอค่ะ
ใช่ ส่วนเรื่อง ผีอื่นๆเนี่ยนะครับ
พอดีผมด
มันก็เป็นเรืู่องเล่าที่เล่ากันมานมนานกาเลแล้วนะครับ
ดำพยอมอยู่นะจ๊ะ โอเคเอาเพื่อเอาฮิวฮิวฮิวไอ้นี่
ผมเองก็ได้ยินได้ฟังมาจนเบื่อแล้วล่ะ
ให้เอาฮิวสักหน่อยนะ เออ
เออ
เพิ่มความแข็งแกร่ง
ขอโทษนะครับ
แม่ปัญญาอ่อนมากเลยนะกูนี่ เอ้ยเอ้ยเอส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 อือ
ได้ ทำไมนั่งบ่นคนเดียวอย่างนั้น
เคยไปปรากฏตัวที่บ้านโชติรสบ้างไหมครับ
นะโอ้โหจังหวะนี้นะครับผม เจ๊ชนะแล้ว โอ้โห สตีลสดไปตั้งนานนะฮะ โดนบนสักทีนะครับผม
จัดอะไรกระโปรงกระเป๋าจัดไปยัง
โอ้โห นะฮะ จังหวะนี้ โอ้โหแทนที่จะได้ เอ บี พี โห
น้ำท่าอะไรก็ยังไม่
นี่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  ดู ดูคำนี้เห็นไหม
มึงอาบไปยัง
เห็นคำนี้ไหม นั่นแหละนะฮะ แพ้ชนะแล้วนะครับ ชนะโดยย้อนเองนะฮะผม
คุณรัสิกากับคุณปริชาติเนี่ยไปทำบุญที่วัดป่า ขากลับถูกลอบยิงครับ แต่ว่า
นะฮะ
คนร้ายยังไม่ได้ทันทำอะไรนะครับ
โอ้โหดูสิ
ตำรวจเห็นในกล้องว่าเป็นรถของคุณปริชาติ ก็เลยเชิญคุณปริชาติไปให้ปากคำแล้วครับ ห้องจารุวรรณอยู่ไหน
นะฮะ โอ้โห คะแนนต่ำมากเลยนะฮะ ออกเวทนะครับ เสียดายมาก นะฮะ
ผมผมไม่ได้
นะครับผมโอ้โหก็ขอจบแล้วเนื้อกี่นาทีแล้วเดี๋ยว สิบห้านาทีแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่า เซิร์ฟไต้หวันเนาะ เออนะครับแบบ สองร้อยสี่สิบ พี ขึ้นเน็ตกากมาก นะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในสดหน้าครับผม สวัสดีฮะ